สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำรถยนต์ราคาเบาๆให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้เป็น nissan cefiro ค่ะ รถปี 97 นะคะ เครื่องยนต์ VQ20 2000cc นะคะ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะ ราคา 49,000 บาทค่ะ รถอยู่แถวหนองจอกมีนบุรีนะคะ เล่มชุดโอนครบ ภาษีพรบปี 64 เน้นขายตามสภาพนี้เลย ในราคา 49,000 บาท หากท่านใดสนใจนะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้นะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าค่ะเพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ติดต่อเจรจากับผู้ขายได้เลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้ขับขี่ได้สบายนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยค่ะทุกท่าน แอดมินเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ หากถูกใจยังไงนัดหมายล่วงหน้า ก่อนเข้าไปรับชมตัวจริงค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ